ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Knights กันอีกเช่นเคยแล้วนะ ซึ่งเราก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับเกมนี้ ก็ได้มีอัศวินพิเศษคนใหม่มานะครับ patch นี้ ก็จะอยู่ในกลุ่มของสาวกมฤตยูนะครับ ก็คือนางคนนี้เลยเป็นคนที่ 3 นั่นเอง นางคนนี้ชื่อว่าพันธะแห่งการลงทัณฑ์อันบิดเบี้ยวบาเอล รอบนั้นอาเบลรอบนี้บาเอล
Nope.
นางค่อนข้างสวยนะ ผมชอบนะแบบเนี้ยสเปคเลย <laughs> โอเค เราไปดูที่ skill นะครับ skill โอ้ค่อนข้างโหดนะ ก็คร่าวๆแค่นี้เราจะไม่เน้น skill เหมือนเดิมนะครับ เราจะดูความสวยของ skill อย่างเดียว โอเค เราจะไปดูตัวอย่าง skill เลยนะ ผมจะกดคูณ2มาเลยนะ เพื่อความเร็ว เราจะเริ่มจากการโจมตีปกตินะครับ นี่ ได้อยู่ อัตรา critical เฟี้ยวอยู่นะครับ มีหางด้วย ไม่ใช่หางนี่มันต้องเป็นขาแมงมุม นางคนนี้เขาเป็นแมงมุม ผลการโจมตีอะฮือ เท่อะครับ มาเราจะมาเริ่ม skill แรกกันเลยนะ จะโหดปะวะ skill แรกเนี่ย skill แรกก็ค่อนข้างไหวนะ ก็ไม่มีอะไรมากอะ skill ที่2ตูม โอ้โห ได้อยู่ skill สุดท้ายนะครับผมว่า skill นี้ค่อนข้างแบบมีเอฟเฟกต์อลังการแน่นอน โอเค นั่นไงเอฟเฟกต์จริงด้วย แสงโคตรเท่นะน้องๆ โอเค เราจะไปเริ่มสุ่มเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีงบมาทั้งหมด 5,000 ruby นั่นเอง เราจะมาสุ่มในร้านค้าไปเรียกนะครับ ซึ่งก็จะตกรอบละ 500 ruby นะครับ ก็คือมันจะมีการการันตีอยู่นะครับว่าถ้าเรียก 10 ครั้งมันก็จะให้ใบเรียกอัศวินพิเศษระดับสูง 3-6 ดาว 20 ครั้งก็จะเป็นน้ำยาวิญญาณ 10,000 30 ก็จะเป็นอัศวิน 4 ดาว 40 ก็จะเป็นน้ำยามฤตยู ส่วน 50 ครั้งก็จะเป็นอัศวินพิเศษระดับสูง 4 ดาวนะครับ รวมอัศวินคนใหม่คนนี้ด้วย ก็คือต้องมี 25,000 รูบี้นะ ถึงจะได้การันตีอ่ะ ผมมีงบแค่ 5,000 เนี่ย ผมต้องได้นะ <laughs> เราจะมาลองดูในงบน้อยนะครับผม โอเค ไปกันเลย รอบแรกนะ รอบแรก เอาเกลือออกก่อน ไปกันเลย ชวิง มาแค่3ใบนะครับผม รอบแรก ไม่มีวี่แววว่าแสงจะมาเลยอะแต่ว่ารอบ2ต้องมาแน่นอนครับน้องๆ คลิปนี้ผมจะไม่เกลือนะครับ โอ้โห รอบนี้ก็3ใบอีกแล้ว ถ้ามันมานี่ผมรู้นะครับว่า3ใบนี่โอกาสได้แทบจะน้อย นั่นไงไลอันมา1ตัว รอบที่3กันต่อเลยนะครับผม ได้กล่องระดับ S ไม่เอาครับ เอาแค่ S พอ รอบนี้4ใบนะครับ มีโอกาสลุ้น ไม่มีแสง แสงไม่มี โอ้โหไลท์วิวแววได้วิกตอเรียมา ความเกลือจะอยู่ข้างท่านตลอดไป รอบที่ 4 รอบนี้ 3 ใบอีกแล้ว มันไม่มีแบบ 7 ใบ 8 ใบเลยเหรอวะ เหมือนผมคาดหวังกับเกมนี้มากอะ <laughs> รอบนี้ก็ไม่มานะครับ ได้น็อกซ์เพิงเหยียนแล้วก็ซาร่ายาบรรเทาอาการปวดลดไข้ รอบที่ 5 นะครับผมมา 3 ใบอีกแล้วอ่ะ เหมือนจะดวงดีกับ 3 ใบมากเลย แบบนี้ผมต้องไปซื้อลอตเตอรี่แบบเลข 3 6 ตัว อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้น รอบที่ 6 นะครับผม 3 ใบอีกแล้ว อภินิหารเลข 3 มันก็ดูเหมือนจะเกลืออีกเช่นเคยนะ นั่นไงว่าแล้ว คลิปนี้ผมว่าผมเกลือแน่เลยว่ะทุกคน เหลืออีก 4 รอบสุดท้ายนะ รอบที่ 7 โอ้โห 3 ใบอีกแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย มาแบบสัก 4 ใบก็ยังดีนะ พอให้ได้ลุ้นเพิ่ม 1 ใบ เหลือ 1,500 รูบี้สุดท้าย <laughs> เฮ้ย มาเถอะนะ อะฮือ 3 ใบอีกแล้ว ไม่ อากรอู่ซ่งมีแสง 1 ตัว บาโทลี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่อ่านชื่อยากที่สุดแล้วนะ ผมนี่จะเผลอไปอ่านบาโลทีตลอดเลยอะรอบที่ 9 ได้กล่อง A มานะครับ 1 3 ใบอีกแล้วอะ อภินิหาร 3 ใบ ลีจิ้ง แบ็กโรส แล้วก็โนอา เดี๋ยวรอบสุดท้ายเราต้องออกไปเช็คดวงกันก่อนนะครับ เผื่อมันจะมาในรอบสุดท้าย โอเค เราพร้อมเลย รอบสุดท้าย ของรางวัลมา 1 ได้ 3 ใบอีกแล้วอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ย เฮ้ยมีแสง จะมาเปล่าทากะ เราก็ได้ใบเปิดฟรี 1 แพ็คนะครับผม เราจะออกไปเปิดกันเลยนะ เฮ้ยรอบนี้มา 4 ใบว่ะมีโอกาสลุ้นนะเนี่ย ใบแรกคึบไม่มีแสง ใบที่ 2 ไม่มีอีกแล้ว ใบที่ 3โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม รอบหน้าเราจะไปผสมแก้มือนะครับ และก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผม